พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยในวันนี้นายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานเขตบางเขนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เขตบางเขนจำนวน สี่ ชุมชนได้แก่ชุมชนเกษตรพัฒนาบึงพระยาสุเรนชุมชนเกษตรก้าวหน้าลำรางหนองกงชุมชนสุขาภิบาลห้าและชุมชนสุขฤดีซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักทำให้น้ำในคลองบึงพระยาสุเรนเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่ตั้งอยู่ริมคลองดังกล่าวจนได้รับความเสียหายกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนโดยในช่วงของฤดูฝนของทุกปีบริเวณพื้นที่แห่งนี้จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและการระบายน้ำไม่ทันขณะนี้สำนักงานเขตบางเขนกำลังเร่งหาแนวทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงได้แก้ไขปัญหาในเบื้องต้นด้วยการเร่งระบายน้ำในคลองบึงพระยาสุเรนออกสู่ทะเลปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายและกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ในส่วนของพื้นที่เขตบางนามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานเขตบางนากรุงเทพมหานครศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน ยี่สิบห้า ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในชุมชนกลางนาและชุมชนร่วมใจประเสริฐเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นซึ่งทั้งสองชุมชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายปัจจุบันปริมาณน้ำลดลงแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในบางส่วนโดยสำนักงานเขตบางนากำลังเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วด้วยพระเมตตาในครั้งนี้ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทางด้านจังหวัดลำพูน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอลี้ นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของจังหวัดลำพูน เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ประกอบด้วยอำเภอลี้ อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอเวียงหนองล่อง และอำเภอป่าซาง ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุโนรู ส่งผลให้จังหวัดลำพูนมีฝนตกหนัก น้ำในแม่น้ำหลายสายเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอลี้ เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และแม่น้ำลี้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน วัดและทรัพย์สินได้รับความเสียหาย ปัจจุบันจังหวัดลำพูนเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามระเบียบทางราชการแล้ว ที่ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ นายชยานสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เชิญถุงยางชีพพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน เก้า อำเภอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ฝนตกหนัก และน้ำเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ตั้งแต่ห้วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ได้รับความเดือดร้อนจำนวน หกสิบสี่ ตำบล ห้าร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน ยี่สิบ ชุมชน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองแสน ไร่ ซึ่งทางจังหวัด อำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิและภาคเอกชนได้เข้าไปดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว และขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของราชการต่อไป และที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนร่วมกันบรรจุถุงพระราชทานเพื่อให้ทันต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยมาโดยตลอดทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรจากผลกระทบของภัยพิบัติในทุกพื้นที่ด้วยทรงห่วงใยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์และศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเร่งดำเนินการเพิ่มปริมาณถุงพระราชทานเพื่อให้เพียงพอและเพื่อประโยชน์ต่อราษฎรที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง ซึ่งในวันนี้ได้ร่วมกันบรรจุสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตลงในถุงพระราชทานจำนวน สองพัน ถุง อาทิ ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ผ้าเช็ดตัว ยาและเวชภัณฑ์ ตลอดจนผลิตภัณฑ์จากโครงการในพระราชดำริต่างๆสำหรับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการเป็นองค์กรการกุศล สนับสนุนทางราชการ เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ รวมถึงสนับสนุนด้านการป้องกันสาธารณภัยต่างๆ ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยพระราชทานพระบรมราโชบายให้มูลนิธิดำเนินการอย่างเป็นระบบ รวดเร็ว และไม่ซ้ำซ้อน สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทั่วถึง